สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง เสียงรถทัวร์นะครับ เสียงรถทัวร์ก็ ก่อนอื่นก็ต้องมีโปรแกรมนะครับ Seed นะครับ SAT Guide Front End 1.0 ก่อนนะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาที่แล้วก็ลงมาที่General นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ คลิกไปนะครับ Yes นะครับ หลายคนสงสัยรหัสเสียงนะครับ ก็ผมลงนะครับ ให้แล้วในกลุ่มนะครับ แล้วแต่ใครลง ชื่อรถคันไหนนะครับส่วนผมนี่ชื่อรถก็เป็นไฟล่านะครับ รหัสไฟล์ก็อยู่ที่ 77 ถึง 78 นะครับ นะครับ 77 ถึง 78 นะครับ <coughs> สังเกตว่านะครับตัวที่ 77 นี่มี 2 ไฟล์เสียงนะครับ 78 ก็คือมี 3 ไฟล์เสียง 2 ไฟล์เสียงแรกไม่ต้องลงนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ไม่ต้องลงครับ เราจะมานะครับ 001 002 ตัวหลังครับ ตัวนี้ครับ นะครับ วิธีการลงนะครับ ผมรหัสตัวนี้มันก็ต้องลงให้ตรงกันนะครับ 001 เงี้ยก็ต้องลงให้ตรงกัน แต่ 2 ตัวแรกไม่ต้องลงก็คือลง 2 ตัวหลังครับ ก็คือ 001 แล้วก็ 002 ตัวหลังครับ นะครับ Relax นะครับ นี่ Relax แล้วก็เรียกไฟล์เสียงนะครับ 001 อย่างเงี้ยครับ ก็ลงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กด save นะครับ กด save นะ 002 นะครับ ก็ Relax นะครับ ตัวนี้ 002 อย่างนี้ก็กด save นะครับ ก็เสร็จนะครับ ส่วนสำหรับ คนไหนที่ลงเป็น ไฟล์เสียงอื่นนะครับ ก็คือ ชื่อรถดูตามชื่อรถนะครับ ตามรหัสไฟล์เสียงชื่อรถนะครับ <coughs> ตัวที่ผมลงไว้ให้ในกลุ่มนะครับ ก็ ดูกันได้แล้วก็ นะครับ แต่ 2 ตัวแรกไม่ต้องลงนะครับ ตัวที่เริ่มก่อนนั่นคือ 2 ตัวแรกไม่ต้องลง ลงแค่ 2 ตัวหลังครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะมาสอนลง เสียงเบรกนะครับ ระบบเบรกลมนะครับ เสียงนะครับ รถทัวร์นะครับ รถทัวร์ระบบเบรกลมนะครับ ในคลิปต่อไปก็ติดตามกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ